รองเท้า Kyutae oppa
คู่แรก
ประเทศไทย เพื่อจะได้มาเนี่ยต้องใช้เวลา1 เดือนนะครับเพื่อจะได้ของ สั่งของ1 เดือนนะถึงจะได้เนี่ย Kyutae oppa รุ่น Limited Edition นะเนี่ย คู่แรกของไทยนะเนี่ย Kyutae oppa มีใครสนใจไหมครับผมเนี่ย แต่ไม่ขายนะครับผม ซื้อมาใส่นะจ๊ะ Kyutae oppa ขอดูชื่อ Kyutae oppa คู่แรก Kyutae oppa Ultraviolet สีม่วง เบอร์ 41ไหนดูสิอ๋อมีป้ายด้วยรองเท้ากีโต้รุ่น Kyutae oppa พอดีไหมพอดีเท้าพอดีเท้า โอป้าโอป้า Kyutae oppa Kyutae oppa.